สวัสดีสวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกัน
สวัสดี ปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกัน
ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นไดอาน่าจะไปไหนอ่ะเธอไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันช็อกแป๊บ
แล้วเรามัวแต่รออะไรล่ะเพื่อนไปถามไดอาน่าสิเร็วเลย
ไปกันเถอะ
ไดอาน่าไดอาน่าไดอาน่าเดี๋ยวก่อนสิ
ไดอาน่าเดี๋ยวก่อน
หวัดดีเธอจะไปไหนอะวันหยุดของเธอเหรอทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกอะไรเราเลยล่ะ
ไดอาน่าเธอจะไปแล้วเหรอไดอาน่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเก็บของล่ะเธอลืมเรื่องต่อสู้พรุ่งนี้แล้วเหรอไดอาน่าพวกเรามีโชว์แบดแก๊งพรุ่งนี้นะ
ทุกคนฉันก็คิดไม่ถึงเลยเหมือนกันแม่คิดจะให้ฉันไปอยู่กับป้าของฉันน่ะป้าไหนล่ะไดอาน่า
ที่ไหนอ่ะทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ทุกๆคนแม่จะส่งฉันไปดัดนิสัยกับป้าเพราะว่าฉันทำตัวไม่ค่อยดีและที่สำคัญก็คือฉันไม่เคยเจอกับป้าคนนี้เลยด้วยฉันคิดว่าเธอจะต้องเหียบมากแน่ๆเลยอะ
ไดอาน่าฉันบอกแล้วว่าให้เธอทำตัวดีๆแล้วป้าเธออยู่ที่ไหนล่ะ
ไดอาน่าบอกที่อยู่มาสิเราจะไปหาเธอฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกว่าอยู่ที่ไหนอะ
ไดอาน่าไปได้แล้ว
และฉันจะแชทหาทุกคนใน WhatsApp นะทุกคนบ๊ายบายให้ไดอาน่าบ๊ายบายอะไรกัน
ไดอาน่า
อ๋อมานี่สิ
ไดอาน่าบอกให้ไปได้แล้วไง
แป๊บค่ะ
บายนะ
ดีมากฉันจะคิดถึงนาย
ฉันก็ด้วย
อาเทม คอสเตียนายสดใสตลอดเลยอะ บ๊ายบายทุกคน จบแล้วเราจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีไดอาน่า
นาตาชาแล้วฉันล่ะฉันรักเธอพวกแบดแก๊งต้องอวดเก่งแน่เลยอ่ะ
พรุ่งนี้อย่าพวกนั้นแย่แน่
เราจะจัดการกับพวกนั้นแต่พวกเราก็มีคนน้อย
แต่เราแกร่งกว่านี่
ใช่เดี๋ยวนะพวกดูยายพวกนั้นสิ
ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีไดอาน่า
พวกนายร้องไห้กันทำไมอ่ะกลัวเรื่องต่อสู้พรุ่งนี้อยู่หรอ
ฟังฉันนะ
ไม่เอานะคอสเตียเธอบ้าไปแล้วเหรอไดอาน่าไปดัดนิสัยแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปที่ไหนอ่ะเราไม่รู้เลย
เธอไปแล้วแม่พาเธอนั่งรถไปแล้วเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ข่าวดีอะไรอย่างนี้ไดอาน่าไปดัดนิสัยแล้วสินะ
ไม่ตลกนะเราไม่รู้ว่าเธอจะมาตอนไหน
พาไปอยู่กับป้าของเธอป้าเธอต้องดุมากแน่เลยล่ะ
ฉันจะเอาของขวัญให้ไดอาน่าแต่แม่พาเธอไปแล้วอย่าร้องเลยดีมากเราจะหาเธอเอง
อย่าร้องเลยดีมากไดอาน่าโกหกนายเธอไม่ได้ไปดัดนิสัยหรอก
เธอก็แค่กลัวเรื่องต่อสู้พรุ่งนี้ก็เลยหนีไปอะนะ
ขาเธอสั่นตอนที่ขึ้นรถแล้วออกไปฟิว
หรืออะไรไม่แบดแก๊งไดอาน่าไม่กลัวพวกเธอหรอก
เธอไม่กลัวหรอกเราจะหาเธอใช่เราจะหาเธอไปกันไปกัน
เธอไปสิ
เธอไปสิ
ไดอาน่าอยู่จีนแล้วที่บ้านป้า
แม่คะเราไม่ไปบ้านป้าแล้วได้ไหมเธอต้องเข้มมากแน่เลยให้หนูกลับบ้านเถอะหนูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีนะคะหนูไม่อยากไปบ้านป้าจริงๆอ่ะหนูขอร้องล่ะแม่
ไดอาน่าแม่ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกต้องหงุดหงิดด้วยป้าโคอี้ใจดีมากเลยนะลูกเป็นเพื่อนกับเธอได้แน่ไดอาน่าแม่ว่าหนูต้องได้อะไรจากป้าเขาเยอะมากๆเลยล่ะ
แล้วหนูต้องไปทำอะไรเหรอคะไม่มีเพื่อนหนูอยู่เลยนะหนูต้องเบื่อแน่แม่คะหนูว่าที่นั่นไม่มีเน็ตแน่เลย
ไดอาน่าลูกจะใช้เน็ตไปทำไมลูกจะได้สูดอากาศดีๆมีธรรมชาติป้าโคอี้จะดูแลหนูเองอย่างหงุดหงิดไปเลยลูกจะได้อยู่แค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวแม่จะมารับกลับบ้าน
หนูก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ตอนอยู่บ้านนะ
We got everything we need right here. Wine and burning chemistry. You and me alone. You and me alone. Inside of our embassy. Everything we need's right here. Make me sing along, sing along. I never thought I'd ever be stuck by you. I never thought I'd ever be stuck by you.
โอเคต้องสนุกแน่ไหนล่ะทุกคนทำไมไม่มีใครมาต้อนรับฉันเลยล่ะ ป้าโคอี้คะหนูมาแล้ว ไม่เป็นไรฉันจะอยู่นี่แค่2 วันแล้วก็จะหนีไปฉันไม่อยู่ต่อหรอกไม่งั้นเบื่อจนตายแน่ ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยอะ
มีอะไร
ขอโทษนะคะป้าโคอี้หรือเปล่าอะ
ใช่ฉันนี่แหละป้าโคอี้ทำไมเหรอ
ก็ไม่มีอะไรมากหนูก็แค่เป็นหลานของคุณป้านะคะ คุณแม่ไม่ได้โทรมาบอกก่อนหรอคะว่าหนูจะย้ายมาอยู่กับคุณป้าช่วงหนึ่งน่ะ
อ๋อจริงสิป้าลืมไปได้ยังไงหนูชื่อเดอ
ไดอาน่าค่ะหนูขอเข้าไปได้ไหมคะข้างนอกมันหนาวอ่ะ
ได้สิจ๊ะแต่อย่าลืมเช็ดเท้าก่อนเข้ามานะ
ฉันนี่มีป้าที่ดีจริงๆคุณป้าโคอี้ สวัสดีคุณบ้านฉันจะอยู่ที่นี่สัก 2-3 วันนะ
ป้าจะบอกเองว่าจะให้หนูอยู่กี่วันเอาล่ะไปดูห้องหนูกันดีกว่าเถอะ
ค่ะ
กิจวัตรของหนูตามนี้เลยนะตื่นตอนเช้ามาทำกาแฟใส่นมให้ป้าเข้าใจไหมจ๊ะ
อือฮึ
หลังจากนั้นก็ให้อาหารเจ้าแมวเสร็จแล้วก็เปลี่ยนทรายเก็บที่นอนโอ้แล้วป้าก็มีลูกชายหนึ่งคนด้วยชื่อว่าแพทริกอย่าไปทะเลาะกับเขาล่ะไม่อย่างนั้นหนูจะโดนลงโทษนี่เข้าใจใช่ไหมจ๊ะเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
งั้นก็โอเค เอาล่ะดูสินี่คือห้องของหนูตามสบายเลยนะจ๊ะแต่ว่าห้ามทำรกเด็ดขาดต้องสะอาดตลอดเข้าใจนะ
หนูจะพยายามก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ หนูได้ห้องแล้ว งั้นขอพักหน่อยได้ไหมคะ คือพอดีหนูเหนื่อยมากเลยกว่าจะมาถึงที่นี่นะคะ
พักอะไรกันจ๊ะ เปลี่ยนชุดแล้วลงมาข้างล่างเดี๋ยวนี้ป้าจะทำบอสจ้ะหนูต้องหั่นมันฝรั่ง เสร็จแล้วก็กะหล่ำปลีด้วย
ค่ะป้าโคอี้ งั้นหนูขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนแล้วค่อยลงไปช่วยป้าหั่นมันฝรั่งกับกะหล่ำปีก็แล้วกันนะคะ
ดีจ้ะป้าจะรอหนูนะ
บ่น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 ชะใส่ผ้าคลุมผมสีแดงแล้วยังมาทำเป็นเบ่ง แถมยังใช้บีทรูททาแก้มอยู่ด้วยอ่ะชายชะมัดยาก ไม่อยากรู้ว่าแม่จะมีญาติประเภทนี้อยู่ด้วยอ่ะ
หวัดดี เจอกันหน่อยมะ
ฮะ ให้ตาย หรือว่าจะเป็นลูกป้าโคอี้ ต้องเป็นเด็กเล็กแน่เลย มานี่สิแพทริก สวัสดี เจอกันหน่อยไหมจ๊ะ สวัสดีจ้า แนะนำตัวหน่อย
สวัสดี เธอเป็นหลานของแม่ฉันจริงเหรอ
โอ้นายไม่ใช่เด็กเล็กแล้วนี่แพทริก แล้วนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ ฉันเชื่อมอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลยด้วยจะบอกให้
แม่บอกว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีนะ
โอเคเข้าใจละฉันว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกนะแพทริก แต่รู้อะไรไหม ฉันว่าฉันเปลี่ยนนายได้นะ
ทุกคนดูสิฉันเจอที่เก็บไว้แล้ว ป้ายูโนน่ามีน้องสาวด้วยล่ะ
เธออยู่ไหนอ่ะ
25 ถนนทอสไตน์
เธอพาไดอาน่าไปที่นั่นหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ไปเร็ว
ไปกัน
ตามพวกนั้นไป
รอฉันหน่อย ฉันวิ่งเร็วไม่ได้อะ
มารูเซียถ้าไม่รีบเราจะไม่เจอไดอาน่านะ
อยากไปถ่ายรูปเธอที่บ้านคุณป้าไหมอ่ะ
ใช่แป๊บหนึ่งนะ
นาตาชาอยู่แถวไหนอ่ะ
ตรงนั้น
วิ่ง
มารูเซียไปเร็ว
มารูเซียวิ่งเต็มที่แล้ว
ทุกคนตรงนั้น
จบกันแล้วจะเรียกไดอาน่ายังไงอะนาตาชาพิมพ์บอกเธอใน WhatsApp ว่าให้ออกมาหน่อย
อาแทมวอทแอปอะไรล่ะเธอไม่ออนอ่ะ
ฉันไม่รอแล้วนะ ปีนเลยแล้วกัน ดีมากเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอกแล้วจะทำไงอ่ะ
ดีมากเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอก ขอใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง ทุกคนดูสิมันเปิดอยู่ล่ะ
เราเข้าไปไหมไม่ตลกนะคอสเตีย ไปกันเถอะ
เร็วๆทุกคน ฉันไม่เจอใครเลยอะ
ฉันจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนห้องไดอาน่า ฉันจะโยนกรวดไว้ ฉันก็ไม่รู้ว่าห้องไหนอ่ะ เดาเหอะ ฉันว่าตรงเนี้ย
ทุกคนเอากรวดมาให้ฉัน เราลองได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เข้าไปเลยไหม
อ่าฮะ
ทุกคนเงียบหน่อย อะไรน่ะพวกเธอมาทำอะไรที่นี่นะ
นี่พวกเธอตามหาไดอาน่าอยู่เหรอ
เราจะตามไดอาน่าไปทำไมเราก็แค่อยากมาหัวเราะ
เราอยากหัวเราะเรื่องตลกๆของหล่อน
ตลกเหรอเรามาช่วยไดอาน่าอย่ามาขวางทางเราโอ้พระเจ้าแมวพวกนี้น่ารักมากเลยอะ
นายรู้อะไรไหมในนี้บอกว่าป้าโคอี้เป็นทาสแมวด้วยล่ะ
ใครโยนกรวดเนี่ยดีมากไม่ใช่ฉันนะอาเทมเฮ้ยพวกเราจะโดนจับได้แล้วฉันโยนเองอะ
ไดอาน่าไม่ต้องซ่อนหรอกออกมาได้แล้ว สวัสดีทุกคน นี่พวกเธอป้าโคอี้ใจร้ายมากเลยล่ะรีบหนีไปก่อนเถอะเธอมีลูกชื่อแพทริกด้วยนะ
ไดอาน่าฉันรักเธอฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ
เย็นไว้ก่อนดีมากไดอาน่ามาอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
ไดอาน่า
สนุกกับชีวิตแสนหวานไหมจ๊ะนี่พวกเธอทำไมแบดแก๊งถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะไดอาน่าพวกเขาตามพวกเรา
พวกเราไม่ได้ชวนนะไดอาน่าอะไรอ่ะ
ทุกคนป้าโคอี้มาแล้วไปซะ
ไดอาน่าฉันรักเธอจำไว้นะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะเธอคุยกับใครอ่ะ
ไม่มีอะไรนะก็แค่มีคนผ่านมากรีดแถวบ้านนะฉันก็เลยบอกว่าอย่ามาเสียงดังใกล้บ้านแพทริกนะ
ฉันไม่เชื่อเธอหรอกฉันจะบอกแม่คุณแม่
แพทริกรอแป๊บนึงสิอย่าบอกแม่ของนายนะเอางี้นายอยากเท่ไหมล่ะถ้านายอยากเท่แล้วก็ห้ามพูดอะไรกับแม่นะ
เท่เหรอ
ลูกรักเรียกแม่เหรอ ลูกรักเกิดอะไรขึ้นไดอาน่าทำอะไรลูกหรือเปล่า
แม่ครับชงชาให้เราหน่อยสิ
ไดอาน่าได้ยินไหมแพทริกอยากกินชาเนี่ย
แพทริกขอบคุณนะที่ไม่บอกเธอ
ไดอาน่าเธอจะแนะนำฉันให้เพื่อนเธอไหมอ่ะ
แน่นอนสิแพทริก ทุกคนช่วยกดติดตามช่องของฉันแล้วก็กดไลค์ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ฉันต้องไปชงชาให้แพทริกก่อน bye
ไดอาน่าอยู่ไหน
ออกมานะไดอาน่า
เธอกลัวเหรอ
When I was having the time of my life, you felt I wasn't there. I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair. You didn't know I was watching. I didn't mean to sneak around. But now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found. You try to hold me back and control me. Everything's